สวัสดีครับทุกคนในยามเช้านะครับ ใครที่ต้องตื่นไปทำงานตั้งแต่เช้า แล้วมีอาการง่วงครูสายฟ้ามีเทคนิคดีๆจะมาบอกครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมคือ 1. นี่ครับ ลูกอมเย็นๆหอมๆ 2. ยาดมหอมๆเย็นๆและ 3. น้ำดื่มครับ 3 อย่างนี้จะช่วยให้เรานั้นหายง่วงนอนได้อย่างแน่นอนลูกอมเนี่ยอมไปเลยครับ ยิ่งหอมๆเย็นๆนะพอเรารู้สึกเย็นแล้วรู้สึกหอมนะเหมือนเราดมเจ้าแบบนี้เลยนะมันมีความหอมมีเมนทอลมีนู่นนี่นั่นพอเราหายใจเข้า กลิ่นของลูกอมก็จะทำให้เราเนี่ยสดชื่นและรู้สึกตื่นยาดมก็เหมือนกันนะ ดมเข้าไปครับพอเราดมปุ๊บสมองเรารู้สึกว่าปลอดโปร่งที่สำคัญคือน้ำดื่มครับ น้ำดื่มนี่ดีเลยนะ ยิ่งเราดื่มมาก ในยามเช้าเนี่ยเลือดของเราเนี่ยก็จะไหลเวียนดี เราก็จะรู้สึกว่ากระฉับกระเฉง รู้สึกว่าตื่นตัวมากขึ้นลองนำไปใช้ดูนะครับ